สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่หม่องสู่บ่อน สู่คู่สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวโบว์.ชาแนล โอ้ย มื้อนี้พี่น้อง สาวโบมาหยังอันนี้ ท่งไฮ่ท่งนาพี้ สาวโบมาหยังเนาะอันนี้ อันเด้ว่าบ่มีคนก็มี โอ้ย มันได้หลายอยู่ กูสิเมือเอาหลานก่อนเด้อ มึงได้หลายอยู่ กล้านั่น ใช่ว่าบ่มีคนก็มีอยู่ดิ
มีก็แต่ยาหน้าบักเล่มันก็มาซอย
<laughs> กูก็สิเมือเด้อ กูก็ดี
บ่ไปหารับจ้างเป็นหยังฮอดนี่ มันก็ไปแต่เช้า แต่เช้าว่านี่กูเช้าละค่ะ
โทกล้ามึงคืองามแท้เฮ้ย
เสริมเช้าอะ ลองเบิ่ง ไปบ่ว่าให้นักเช้าแท้ อันบ่มีบ่เฮ็ดยาก
มาก็จนเพลแหละ มึงสิสู้สิได้พอห้ามัดอยู่บ่
มัดกะ โหดเรื่องแต่คือบ้าน
กล้ายังคือใบใหญ่แท้นี่ ข้าวเตี้ยแดงบ่ อันโตบ่ทันดำนี่แม่นนามึงเบิดบ่ ตั้งแต่งัวขึ้นมาพุ้น พ่อตาทงลาวว่ากูให้เฮ็ดแต่ปีนี้แหละ ปีหน้ากูสิให้มันเซาแล้ว
เซาแล้วกูสิได้กินข้าว เอาผัวเห็นให้กิน เฮ้ยเอาเนี่ยออกตาให้นะ มาตัวหัวปีเอาตอน
มาก
อ่ะ
มากน้อยๆก็โคตรหวานเลย
แม่กินอ่ะ ได้จักร้อยเลยเฮ้ย
โอ้ยเมื่อวานเนี่ยนะกูได้กล้า110 20มา 117มา เมื่อเนี่ยจักได้จักหมัดเลยยังบ่ได้นั่น
เอาเวียเอาผล10มัดแล้วก็เมื่อเฮา
โอ้ยสุดละสิ
<laughs> มึงเคยเห็นกูโลกาได้อยู่
ไม่ยังเนาะ
เอาเบิดตาสองตานี่ก็ได้
<laughs> หมดเท่านี้กามึงน่ะ
เออ
อ่ะมันเป็นยังคือแดงแท้น่ะ
มันบ่พอพุยแล้วนะ กูใส่พุยละมื้อนะกูใส่พุยแล้วนะมันหานฝนตกมาแล้วน้ำมัน
จน
สาดลงมันน้องไผ่เบิด
ใบกองอยู่พี่น้อง เมื่อนี่ซาโบสิมาเอาเงินชาวขายนี่พี่น้อง เอาเบิดโลกเบิด2-3ไห้นี่
เอาเบิดโลกเบิดสามตานี่มันหมด มื้ออื่นก็ตั้งเตาดำอย่างเดียว
มากน้อยๆก็หวานเลย
รับปากเด้อ
กูคือสิเก่งแท้
ลงอยู่บ่ได้มาแล้วเด้อย าว
กูก็อยากนอนแหละได้จนกูไปชงกาแฟกินนะ
โอ้ย
เอาอากาศมันก็ครึ้มฝนตกลิ้นเนาะ
ถ้าเรานอน
เสร็จสวยเลย
ถ้าเรานอน3 โมงนะ
ก็อยากนอนแล้ว
กูว่า
โคตรหวาน
บ่ไปดอกมันได้คนอยู่บ่จัก นั่งในรถได้ที่โทรไปน่ะตอน โทรหายายเพ่นยายเพ่นกับว่า อันเฮาออกมาดำนาซอยเขาป้า
พี่เวียพี่โลกไห้พี่เฮานะ พี่โลกไห้พี่เฮานะบ่จอย
มึงอยู่ซ้ายป่าวะกูก็อยู่รถแล้วกูไปซักยา
ลงไห้พี่โลด
เมื่อมีโลกแหละ
ให้มันลกโลดหน้าให้นะหาลกหน้าให้
ว้าวกันเลยเด้อ
คืนบ่ได้มีแต่ทง หยัง
กลัวสิลงหน้าให้นี่
โอ้ยกระหย่อน้ำกันเนี่ยมันหมดจังลง
มึงก็โลกให้นะ บ่
ให้แล้วมันสิบ่เบิดมันทันเพิ่น มันให้มันหมดน้ำ
เบิดโลกทั้งเล่าทั้งเช้าทั้งค่ำเจ้าก็เบิดแล้ว
เขาก็อยากดำตา มาลกพี่เท้าเขาจะพี่ต้มใส่ได้
มันอยากลกบ่จอยลกมันซะสะ
กูว่าสิมาแต่เช้าบ่ได้ค่ะกูไปซักยาหลัดไปพอแห้ง มันคนแห้งก็ขึ้นแห้งกว่าเก่าขึ้นน้ำลายก็บ่ได้เบิดคืน
กูว่ามันสวยแล้วกูว่าสู้สิไปซอยมันอยู่ เป็นหยังมึงสิไปบ่ห้วยบ่มีผู้ไปกูก็สิไปดึงซอยมันกูว่าจักหามัด10มัดกูย่านมันจ้างมืออื่นย่านมันบริกล้ากูว่า
มันไปเล่นห่วงเฮาเด้
ได้สำได้ก็เอาแล้วกูก็เสร็จสุดหลุดสุดฤทธิ์สุดเดชกูว่า <laughs> โลกนะแม่เวีย
ดาวเด้ บักอันนั้นเด้ลูกเทวดามันไปใส่ กายมานี่กูเอิ้นมันบอกว่าข้าวไปใส่มัน
<laughs> สิได้พ่อเสาะหามัดอยู่ปะตะทงอะ
กูเอิ้นว่ามาโลกามาโลกามันหาเมื่อบ้านมันถามกูว่าข้าวไปใส่
ซักมากระเท่าดาวล่มลงมายังพ่อใหญ่อะนะ
ข้าวไปใส่
สิลงมาโลกาบ่
นั่นเขาละวานน่ะบ่ได้กินดอกมันงอก
สิลงมาโลกาบ่
มั่วพูนผูกต้องแจ้งอยู่
พระเจ้าจะแม่นหลายคนเนาะ7 คน
หลานจะไปใช้
เขาซะในอะนะคะ
คือโหยว่ะ
มันจะอ่อนไปกันเนาะ
เสื้อโห้ยไป
โลกนะแม่เวีย
บ่ให้มันมาถูก
7 คน 8 คนก็ต้องจ้างแล้วเขาเจ้าน่ะ
พี่ยับมาโลกทางพี่ พี่ลง
โอ้ยกล้าตัวนี้ลกยากกว่าต้นเทิง
กูบ่จักว่าผัวอยู่ไว้มาจักกูให้ไปขับเอารถในตารางเฮือน
โอ้ย รถคืออยากตายนี่ก็ใส่หมูไปขับ ไผสิไปติดได้
มาไถซอยกันนี่
เว้าคือรถเพิ่นดีได้
พอดีแล้ว
บ่ได้ขับเบิดชาติเลย
รถนั่นมันตายแล้ว
รถเจ้าน่ะไปติดมื้อนี้น่ะ มันสิติดได้มื้ออื่นพุ้น รถเจ้าน่ะมันตายแล้ว
ตายคามือข่อยสิว่าข่อยเล่น
<laughs> อย่าไปจับได้ จังว่าว่าตายย้อนเจ้าแล้วช่วยโลด
หมดแต่ละคน ลูกพ่อนี่แม่นี่ก็ยังจะคอย
โอ้ย เขาบ่เอาชีวิตไปเสี่ยงกับรถเจ้าดอก มันบ่คุ้ม เขาบ่เอาชีวิตไปเสี่ยงกับรถเจ้าดอก มันบ่คุ้ม จักหน่อยสิว่าเขาไปเฮ็ดรถเพิ่นตายอีก
ตายนะ
เจ้าเฮ็ดเองไคแน่
เฮ็ดโลดเจ้านะ แล้วก็
เบิ่งพี่น้องกะสาวขาย
ค่อยเฮ็ดได้ค่อยเฮ็ดแล้ว ได้ลูกพอปะนี่
ซื้อใหม่ซะ
ถอกน้ำมันใส่ที่ต้องจิ้มมาเลย
มื้ออื่นพังเบิ่งคันเอื้อยนิดสิมาก็กูสิเอาหมู ยินบ่มวย พังเบิ่งคันเอื้อยนิดอยากมาก็สิเอากับบักหมู
เอาหยัง
เอาหลาน
เอาผู้ใด
มื้ออื่น
บอกอย่าลวงเลี้ยวเฮ็ดแม่ลกกาผัวไป
ฮะ
มึงบ่ไหวดอก
ว่านนี่กูคือเอาได้ <laughs> หากกูเอาคราวเดียว
ว่านนี่กูคือเอาได้ กูเอาคราวเดียว
ฝนตกซื่อๆ
เอาหน้าเอื้อยลำน่ะแล้วเบิดแล้วนี่นะ
ยังแล้ว
อ้าว บ่ได้ดำบ่สับเละขึ้นมา
ยังอยู่ทุ่งนี่
บ่ได้ดำบ่
กระดำอีกประมาณสองสาม หน้ามึงนะ เออลำพาดไว้ พาดแล้วไปมึง เราก็ต้องพาดหน้ามึงจะให้กูพลาด รถเราไปอยู่ใกล้ๆนี่น่ะ เออลำเราดำหน้ากูแหละ เราจังสิไป ก็มาถึงว่าทำเราดำโลดหน้าทุ่งนี่กัน พาดไว้แต่เช้าๆนะ ดำอยู่เบิดมื้อก็บ่แล้ว
มึงได้คนจักคนแหละ คนงานมึงน่ะ
เรื่องหน้าไม่จะทำยังไง มาสิอันเว้าแล้วนะ เข้าอีลาด้า เข้าอีลุง กับเข้าไอ้ล้มหั่นแหละ
<laughs> มึงอย่าฝากความหวังลงกูหลายเลยเด้อ <laughs> กูย้านมึงผิดหวัง โอ้ย จะมันไปลงกรีดบ่จ่อย สิมาลงพี้ก็บ่ลง เอาลก
แล้วก็สิลกมันพู้นแหละ
แล้วก็ยากเตะใส่อีก
ว่าเห็นงัวเมียแล้วเขาซะ ภาษายังงัวมึง
สำพ่อดอกพ้นจังตกลิ้น พ่อเฒ่าทงใส่เสื้อ แต่เก่าพ่อเฒ่าทงแล้วบ่นุ่งเสื้อนะ แล้วหนังหนา
คือยังก็ ไอ้ป้ากับบ่มีนะแต่ดำ
ล่วงไปเลี้ยวเห็นแม่ลกกาไปเพื่อน
แอนนา จักโมง
บักเล่น่ะโลกเองมัดเองบ่น่ะ
กูบ่ได้ลบซ้ำนะไปแต่เข้ามา น่ะยังบ่ทันดำกันเลย
มึงมัดบ่ทัน เออเขาโลกไว้อีหลีซะเนาะ
มึงเบิ่งเด้อมึงเบิ่งเด้อ เป็นกองยาง
มัดมาทันยังโทรมา
ฮะ ยังโทรมาว่ะ
กล้ายังบ่ทัน
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณสมองสมบัติที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้องจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสะโบสิลงโลกกะก่อนพี่น้องมันสิได้จักหมัด
กูเบิ่ง
สิมารับจ้างเสาค่ายนี่สิได้จักบาท
บ่ได้ดอกก้าใต้กัน
อ้าวหาว่าอยากให้กูมาถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปเอากูแน่หังวะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออขี่จนสิปิดคลิปเลย แล้วจ้า เนาะพ่อแม่พี่น้องขึ้นเลยจนมืดจนค่ำพี่น้องเอ้ย โห กะก็รวมๆแล้วกะ600-700 มัดหัวจ้าพี่น้องโหตาน่ะก็ยังเหลือน้อยเดียว ขึ้นแล้วบาดนี้ค่ำแล้วพี่น้อง ก็ ตอนนี้สะโบสิเมื่อแล้วพี่น้อง บุญขอบคุณสมองสบอนที่เขามารับเบิ่งรับชมพี่น้องจ้า สะโบน่ะ ก็น้องเวียนน่ะได้150 มัดพี่น้องเอ้ย เคยลาวก็ซามวยน่ะ ได้อยู่อัน220 มัด เก่งนะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง โอเคพี่น้องค่ำมืดปิดตาและสะโบก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สะโบในเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีจ้า